สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเพ็ญกับมาสอนหาปลาหาปูหาปลาคือเก่าเหรอพี่น้อง มาน้ำกันสามยาย มื้อเช้านี้ว่าสิสองยายได้สามพี่น้อง ได้หอยก็เอาได้ปูก็เอาได้ปลาก็เอาพี่น้อง นี่ล่ะ มาส่วนปลาน้ำอมสิล่ะพี่น้อง ปลาคอบ่ได้ซ้ำมื้อนี้
ไม่ได้
โดดเข้าวิ่งเราก็ออก มันยกบ่ทัน <laughs> มันค่าไม้ มื้อวานนี่ไปงมหอยมื้อนี้มาหาปลาพี่น้อง ก็ได้หอยน้ำได้ปลาน้ำพอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะเห็นปลาดุกก็เอาบ่ได้พี่น้องบ่กล้าจก <laughs> บ่กล้าจก นี่ล่ะพี่น้องมันอุ้มมันมีจังซี่แล้วก็พากันมาส่วนตามอุ้มนี่ล่ะพี่น้องเอาปลาอันขาวปลาขี้เดือดปลาหยังก็เลย คันมันฟูก็ได้ละปลาคอปลาหยังก็เลย ถืออีหยังแน่ อืม โอ้เราเอาหอยพี่น้องเราเก็บหอย หอยหน่วยซ้ำนี่เด้อ้วนมันอ้วนหอยสลีน่ะ
อืม
ก็เอาไปมื้อนั้นเต็มพะลอพะแหล่เด้
อืม
เอาหอยเอากุ้งเอาซิ่วเอาหยังนี่แหละพี่น้อง เก็บไปได้หลายมีผู้มาซื้อขาย บ่ได้ลำไรอีหยังเอามันเอาไปหลายมันกินบ่เบิดเนาะขายมีผู้มาซื้อ พี่พี่พี่
โอ้ใหม่
อืม นี่แหละพี่น้องน้องนี่ก็พอได้กินปลาอยู่ คันน้ำวิดอุ้มแล้วก็แล้วล่ะบ่ได้ดอกปลาคันมันทันน่ะวิดอุ้มก็ได้อยู่ นี่แหละพี่น้อง ห่วย ส่วนจังซี่ล่ะ
ไม่เห็นปลา เห็นแต่หอย
ได้แต่หอยพี่น้องปลาจักไปไส มันก็อยู่เป็นหม่องอยู่กุ้งก็ตัวใหญ่ๆเนาะ ลมได้มื้อนี้ก็แดดแน่จักหน่อยลมอยู่พี่น้องแต่ว่าก็หนาวคือเก่าล่ะถืกน้ำ
หนาวแล้วเด้
ยายเพ็ญก็สิขึ้นเมื่อแล้วล่ะพี่น้อง
หนาวแท้เด้อ
อืม
ว่า
ยายเพ็ญก็สิขึ้นเมื่อแล้วล่ะ
ลืมไป ว่า
อ่ะส่วนเข้าไป
ส่วนเข้าไปก็ไม่ได้
โอ้โห เอาแล้วก็เอามือกวดมาแล้ววะ
ปวดจัง
พี่น้องพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆเด้นะ
ป่า
บ่ใส่ถุงมือบ่ได้เด้อพี่น้องมุนเบิดบาดเบิด กุ้งก็พ่อได้แก้วได้ปนได้แก้วได้หยังอยู่พี่น้อง
ปวดแล้วว่า
เออนี่เออกวดทางนี่ มึงเข้าไปได้อยู่บ่
มันเข้าบ่ได้
คุณน่ะฮู้คุณน่ะเร็วๆป่าตัวบักใหญ่นี่โคกๆอยู่พุ่น
เข้าบ่ได้พี่น้อง
เขาบ่ได้ก็คือบ่ได้มันได้พี่น้อง คุณน่ะ เอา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 คุณน่ะพี่น้องป๊ดน่ะ ใส่ละ
ตายแล้ว
ใส่ละ
เละ เละ
เออเด้
เละ
ใส่ละ
มอง
ล่างอ๋อ คือขาดแต่ไปที่เดือดโอ้ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
มอง
อุ้ย ตั้งสามตัวสี่ตัวพุ่นน่ะตัวหนึ่งทั้งในพุ่นน่ะเออนั่น เดี๋ยวพี่น้องอืมนี่ล่ะว่าให้หมดได้เพ่นอยากมากเลยพี่น้องบาทสองบาทสามบาทสี่บาทห้า นั่นเห็นบ่คันบ่จุกก็บ่ได้ต้องจุก
มันบ่ได้
ไปกี่เดือนบ่แลนคือปลาเนื้ออื่นดอก
มันบ่มาน่ะ
มันบ่แลนคือปลาเนื้ออื่นเขากวนสิมันก็เข้าวิ่ง ปลาคอก็บ่ได้ปลาดุกก็บ่ได้ <laughs> เห็นโอ้เนี่ยตาเต่าเศร้าขึ้นไปยัง
ไป ไปแล้วปะ
จักจักออกจากวิ่งหรือบ่ออกบ่ลูก เห็นดิเห็นดิ คุณน่ะ แม่งตาเต่ามีตัวเมียเนาะ
อืม
มันมีตัว
เติบโตใหม่ก็ได้หลายตัวอยู่
บ่มีบ่มีตัวผู้ เดี๋ยวบางสามสี่ตัวนี่แหละ
เหนียว
เหนียวตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่แหละพี่น้องสอนขึ้นมาพอคือว่ามันกินได้ก็คือเอาเลย
คือโสนแล้วเนาะ
อืม
มึงไปหาใจหมอ บ่มี
อัน คนน่ะปลาเข็งคือปลาจีเดือด
กระดือ
ปลากระเดือดได้หกเจ็ดตัวพี่น้อง อันมองมองเขาสอนปีกายนี่บ่ บ่ อู้พี่น้องพุ่นอะ เก้าตัวสิบตัวไปจีเดือดนี่ตัวใหญ่ๆ เฮ้ยแต่ผมบ่บอกเขาไปจกกันก็สิบ่นี่
บ่จุกติ
ล้างดีๆเนี่ยถ้ามันยังอีก นี่แหละพี่น้องเป็นบาทถือของสี่ล่ะ
คือเฮาสอนแล้วเนาะ
อืม
อุ้ยหอยคือ
โอ้บักหอยขึ้นหน่วยใหญ่แท้พุ่นน่ะ
ไม่มีแล้ว
เก็บเอาเบิดแล้วมันก็เบิดตัว ให้มันย่างอีกมันก็บ่ย่างได้เก็บเอาเบิดแล้ว
ไม่มีแล้ว
นั่นมองนั่นมองนั่นได้จกบ่หั่น
หอย ฮะ
นี่มองได้จกไปคือมันต่ำบ่
บ่ได้จุก ของนั่นอยู่ มันคาโขนตาย โอ้ย โอ้ย <laughs> ลง
ลมนี่ก็ตีลังกาลงน้ำแล้ว
บ่ได้เลย มันคา
เนี่ยพี่น้องหอยยายเพ่นก็ได้ซ้ำเนี่ยซ้ำหมู่ว่านนี่แหละ
อืออืออือ
เพิ่นค่าเอาปลาถึงเงินเก็บหอย
เอาไปเลย
เออ ปลาหยัง ปลาคอใหญ่บ่
เอาละ บ่ได้ซ้ำ
ทันบ่
ไปทางนั้นซะ
โอ้ย มีต้องสองคนเนาะลาดกัน โอ้โอ้เสียละ
ไป แล้วบาทเดียวนั่นแหละ
เนี่ยอีปิงก็จับวิงละป้าขึ้น อีปิงก็จับวิงละ ย่านเด้ออีปิงแห่งลง
แก้ว
เที่ยวเด้อ
ใช่
ขี้เดียดเด้
พี่น้องเอ้ยนี่แหละป่ายายเพ่นได้ซ้ำนี่ล่ะ
รางยาได้แต่กุ้ง เอาพอ
เอาเรา
หาป่าไปเปลี่ยนเลย
แจวได้กุ้ง
เราสอนแตะปลายอุ้มเนาะ
พอแจวหรือกุ้งมัน
อืม คอยไปแดกเข้าไปเลยคอยยันหน่วยตาคอยมุนอืม
นี่แหละพี่น้องปลายายเพ่น ของน้อยเนาะนี่ก็บ่เต็มปานใดดอก
เข่ง
ปลาเข็งก็มีหั่น
ปลาเข่งแล้ว
ปลาเข็งสี่ห้าตัว
โดน
กับบักหอย
จามเลย จามกระแจ้ว คอยสอนบ่เป็นคอยสอนป่าคอย
อู้พี่ ของยายปัดกะคัก
มาคอย
ได้คู่คนพี่น้อง คุณ
แม่กีเตา
บักหอยก็ได้แม่ตะเต้าก็ได้ เมื่อยพี่น้อง
โอ้ ย
คุณน่ะ
แม่กีเตาไง
ยายปัดเราก็ได้หน่อยเด้อของเราฮะ
ก็เบิ่งในโป่งโป่ง
อืม
แม่กีเตาตัวไง
ของเฮาเต็มของเป็นหยังทอโปหำนี่
โอ้ย ว้าวสิน้อ
มานำกันสามคนพี่น้อง ว่าที่นี่ยายเพ็ญสิเมื่อแล้ว
เต็ม
โอ้แมงตะเตา แมงตะเตาแมงเมาขี่ม้า
เอาข้าวคล้อง ที่ไหน
นี่นะพี่น้อง ปลา จะสะอ่อนบ่พุ่นน่ะ เอาเอาใส่ของด้วยป่ะนี่
เขาสิโอนน้ำอยู่บ่ล่ะปกติ
โอ้ยสะอ่อนแล้วเนาะ พุ่นน่ะ
แม่กีเต่ามีแม่เนาะอ๋อใหญ่ก็ใหญ่ใช่ไหมกีเต่า
พุ่นน่ะอู้ยพี่น้องยุ้มเอายุ้มเอา
เอาใหญ่ก็ใหญ่ใช่เนาะเฮ้ยป่าขึ้นของเฮามีแต่ป่ามัด
โอ้ยก็ซ้ำกันหั่นละ
เอาแม่งกีเต่า
ขอบสวิงเล่ากันน้อยๆ
เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายเพ็ญด้วยจ้าสวัสดีจ้า